คนลาวรู้สึกอย่างไรหลังได้ดูศิลปินทางฝั่งไทยที่มาทัวร์คอนเสิร์ตในประเทศลาว สวัสดีครับกลับทักทายสบายดี สวัสดีครับพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบอร์สุขุมทุกคนนะครับเนาะพบกับบ่าวนุอีกแล้วครับเนาะพบกันเช่นเก่าเช่นเคยครับ หลังจากที่เราพี่น้องเนาะได้เบิ่งคอนเสิร์ตนำกันเนาะถือว่าโอ้โหแบบคนลาวพี่น้องเอ้ยต่างต่างๆนานาเนาะหลายคนก็ออกมาอ่าแสดงความคิดเห็นนะครับเนาะในการที่ว่าไหลเบิ่งศิลปินทางประเทศไทยแล้วรู้สึกยังไงครับพี่น้องในการที่ว่าก็คือนะครับมีมีดราม่าต่างๆเนาะที่มันเกิดขึ้นมาเรื่องราวที่แบบอ่าการที่ว่าเห็นเนาะครับเนาะอ่าทางประเทศลาวเนาะหรือว่าทางเจ้าภาพของประเทศลาวเพิ่นได้เชิญพี่น้องเนาะหรือว่าจ้างนักร้องไทยเนาะซึ่งมาแบบหลายๆสถานที่เนาะก็แบบจ้างแต่นักร้องไทยเนาะครับเนาะส่วนหลายก็มีนักร้องลาวอยู่ครับแจมนำเนาะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือส่วนหลายแม่นเพิ่นจะจ้างศิลปินทางประเทศไทยเนาะก็เพราะว่าเหตุนี้นะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนาะได้เห็นศิลปินทางประเทศไทยมาทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ฝั่งลาวหลายขึ้นแล้วก็มีอ่ากระแสดราม่าที่ว่าบ่าวนุได้ชี้แจงไปเนาะพี่น้องเนาะว่าเกิดเรื่องที่ว่าคนลาวบางคนเนาะพี่น้องออกมาบอกว่าเป็นหยังอ่าคือจ้างนักร้องไทยมาหลายแท้เนาะทั้งที่มานักร้องประเทศลาวเฮาก็มีคือกันครับมีหลายคือกันแต่ว่าเป็นหยังคือไม่สนับสนุนคนบ้านตัวเองเนาะครับเนาะก็มีทั้งเพจของหนุ่มลาวคนหนึ่งครับพี่น้องเพิ่นได้เขียนไว้เนาะเพิ่นว่านอกจากเศรษฐกิจจะเฟ้อแล้วนะครับเพิ่นว่าเงินก็เฟ้อแถมศิลปินไทยก็เฟ้ออีกลาวเฮ็ดลาวไหลลาวใส่ไทยเจริญแนว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นำเข้าเบิดแม้แต่ศิลปินก็ยังซัพพอร์ตประเทศไทยเนาะครับเนาะแล้วก็มีคนลาวโพสต์ไว้เนาะครับเพิ่นว่าอยู่ลาวช่วงนี้คอนเสิร์ตคึกคักหลายมีตั้งแต่เหนือฮอดใต้เนาะครับเพิ่นว่าดีใจนำศิลปินไทยเนาะงานเต็มเพิ่นว่าประมาณนี้ครับเนาะซึ่งว่าคนลาวเฮาไล่ออกมาโพสต์พี่น้องแบบประมาณว่าพูดเสียดสีต่างๆนานาเนาะถือว่าตามที่ความคิดของบ่าวนุเนาะพี่น้องตามที่ได้เห็นหรือว่าได้เบิ่งพี่น้องอันนี้ขอเว้าจากใจเลยในมุมมองของบ่าวนุเนาะจะเว้าแบบว่าเป็นหยังคนลาวหรือว่าเจ้าภาพทางประเทศลาวเพิ่นคือเน้นอ่าจ้างศิลปินทางประเทศไทยค่อนข้างว่าจะหลายกว่าบ้านเฮาเนาะครับเนาะถือว่าหลายแฮงบอกว่ามันแฮงพี่น้องว่าศิลปินทางประเทศไทยมาแสดงบอกเลยคำเดียวว่าสุดๆเนาะอันนี้แบบบ่าวนุก็กำลัง เสียงแหบพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปเบิ่งคอนเสิร์ตนั่นแหละซึ่งว่าก็จะมีเสียงของเสียงกรี๊ดเนี่ยต่างๆนานา มาบอกพี่น้องเนาะอีกมุมหนึ่งอยากจะมาบอกครับพี่น้องในมุมหนึ่งที่ที่ว่าบ่าวนุได้เข้าไปชมงานนะครับเนาะจากที่แบบความรู้สึกนะครับแบบมาเป็นจังไดเป็นหยังเพิ่นเจ้าภาพเพิ่นคือจะคือว่าจะ จ้างศิลปินไทยหลายนะครับเนาะอันนี้เป็นถือว่าบุญปีนี้เนาะครับเป็นบุญใหญ่ดี Music Festival เนาะเป็นสถานที่จัดงานกับแมนอยู่ปากเซครับอยู่หลักสองเนาะ อ่าสนามกีฬาแห่งชาติของเมืองปากเซครับถึงว่าโอ้โหแบบงานนี้ค่อนข้างมาคึกคักพี่น้องรายการร่วมมือนะครับเนาะของแขวงจำปาสักพี่น้องแขวงจำปาสักในการร่วมกับอ่าธนาคารเอกชนนะครับก็คือธนาคารพัฒนาลาวเนาะเพิ่นได้จ้างมา หลากหลายคนเลยพี่น้องเนาะอันนี้ยอมรับว่าเพิ่นจ้างมาหลายครั้งอีหลี แบบศิลปินครบเครื่องพี่น้องมาดูแบบโอ้โหแบบย่อมใจไปดีเนาะคนจ้างที่ว่าใจปั๊มขนาดพี่น้อง รายการค่าเข่าแล้วก็บ่ค่อยแพงนะบอกได้เลยว่าค่อยแพงพี่น้องเพราะว่าศิลปินมานี่ก็หลายคนอีดีนับตั้งแต่อันนั้น กอปปักกิ้งฮีโร่นะครับเนาะหญิงลีศรีจุมพลกระแตอาสยามอ่าลายอินโดฟินนะครับแล้วก็บง เกสโนวานะครับเนาะปาร์คเมโลดี้แล้วก็เสือธนพล โอ้แบบมีแต่นักร้องที่แบบดังๆพี่น้องอันนี้แบบบอกเลยว่าหลายคนแฮงเนาะที่ว่าบ่าวนุบ่ได้เอ่ยเสียงดังๆแบบมันหลายแฮงอีหลีนะพี่น้องซึ่งว่าค่าจ้างค่าเข้านะครับเนาะสองแสนกีบแล้วก็ผู้ใดที่ว่าใส่อ่า ใส่แอปของธนาคารแล้วก็ผู้ใดนะครับพี่น้องเนาะที่ว่าใส่แอปของธนาคารพัฒนาลาวเพิ่นลดส่วนลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือใจปั๊มขนาดเนาะทางทาง ธนาคารเพิ่นใจปั๊มขนาดลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งแสนกีบพี่น้อง หนึ่งแสนกีบกับประมาณสองร้อยบาทมันแบบโอ้โหคุ้มขนาดนั้นมาดูแบบบ่เคยส้มศิลปินไทยที่แบบเล่นได้ดีขนาดนี้พี่น้องเพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่ว่าไลเบิ่งศิลปินทางประเทศไทยที่มาแสดงความรู้สึกของเฮาพี่น้องแบบนี้แหละจึงเป็นหยังเพิ่นจะ จึงบานิยมหรือว่าอยากเชิญอยากจ้างนักร้องไทยพี่น้องเล่นสดนี่บอกเลยคำเดียวว่าสุดยอดหลาย entertain นะครับหน้าเวทีต่างๆนานาเก่งหลาย แล้วก็ก็คือนะครับแล้วคนลาวเฮาละอันดับแรกอันดับแรกพี่น้องเนาะเป็นหยังเพิ่นว่าคือจ้างศิลปินไทยมาหลายอันดับแรกคือ ศิลปินทางประเทศไทยเนาะคนลาวเฮาเบิ่งได้ชมพี่น้องปลูกฝังกันมาหรือว่าประมาณว่าเกิดมาก็เห็นเนาะพี่น้องศิลปินทางประเทศไทยแล้วก็เลยฟังเพลงเขาต่างๆนานาถามบาอยู่ลาวมีบ่ครับศิลปิน อ่าเป็นคนดังคนยังมีครับเนาะพี่น้องเป็นหยังคือว่า บ่จ้างคนลาวมาเบิดพี่น้องทั่วเขตอาณาจักรเป็นหยังคือบ่จ้างคนลาวเป็นหยังคือจ้างคนไทยก็มีเนาะครับเนาะพี่น้องคนลาวเฮาที่ว่ากำลังดังหลายคนเนาะบ่ว่าจะเป็นทีมงานลูกเขยไซมองเนาะครับเนาะมีอ่าโสภณามีบิ๊กใหญ่มีกูดมี อ่า ทีเจมิโน่นะครับเนาะแล้วก็มีเทจำปาสักมี เอส ที เอส มียุทธสารวันเนาะครับมีหลายคนที่ว่ากำลังโด่งดัง แบบว่าโด่งดังในโลกออนไลน์ที่แบบอืมปั้นตัวเองขึ้นมาพี่น้องให้โด่งดังก็มีหลายเนาะเป็นหยังเพิ่นคือบ่จ้างทีมงานคนลาวเฮาเบิดเป็นหยังคือจ้างนักร้องไทยเนาะครับเนาะก็คือมีหลายๆคนที่มามาแสดงเพราะว่านักร้องลาวเขากำลังประมาณว่ากำลังเกิดใหม่พี่น้องกำลังเกิดประมาณ สองถึงสาม ปีหลังเนาะบางคนอาจจะ อ่าประมาณว่านักร้องลาวก็เห็นพี่น้องเห็นกันไปกันมาเนาะแบบนี้แหละก็คือเขาเจ้าก็อยู่แถวปากเซบางคนอาจจะเห็นผ่านไปผ่านมาก็แบบ ถ้าว่าจะให้ไปอีดีบางคนก็โอ้เห็นแล้วบ่อยากไปเนาะครับเนาะก็เห็นประมาณนี้แหละเพราะว่าเขาเจ้าเป็นคนแขวงจำปาสัก แล้วก็จ้างนักร้องไทยก็คือจ้างมาแล้วพี่น้องประมาณว่าคนก็อยากเบิ่งอยากชมเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้องที่ว่าเห็นนักร้องไทยมาล้นๆเทื่อเนาะแบบว่าโอ้โหไปไผก็ต่างๆต่างแบบต่างพากันแบบตื่นโตพี่น้องก็คือแบบบ่าวนุไปเห็นการซื้อปี้ซื้อปี้แบบโอ้โหคนแน่นแน่นดีๆแล้วก็ประมาณว่าพี่น้องคนแน่นแล้วก็ทุกคนให้ความสนใจหลายแล้วก็เห็นบ่พี่น้องที่ว่าคือเจ้าเปิดเพลงขึ้นมาเนาะก็ฮ้องเพลงกันสนั่นหวั่นไหวแบบโอ้โหแบบทุกคนเนาะพี่น้องฮ้องเพลงไทยไหลแบบเกือบทุกคนเนาะเกือบแบบฮ้องฮ้องเพลงของของศิลปินคนไทยน่ะเกือบเลยทุกเพลงพี่น้องอันนี้แบบจากใจที่ว่าบ่าวนุไปเฮ็ดงานเนาะซึ่งว่าโอ้แบบสุดยอดมากเนาะมีเฮาเบิ่งเฮาจินตนาการก็มีความสุขพี่น้องได้เห็นคือเจ้าเนาะศิลปินที่มักบ่าวนุมักที่สุดเนาะพี่น้องก็คืออ่า พี่แต่อาสยามเนาะหรือว่าพี่กระแตอาสยามแบบเรามีความสามารถหลาย คือการเต้นการรำต่างๆเนาะถือว่าเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ว่ามีคุณภาพแล้วก็วงที่ดังๆหลายพี่น้องเนาะก็คือวงวงเกสโนวากำลังหลายแล้วก็คนกำลังดังที่ว่า วาสนาผู้ใดเนาะพี่น้องปาร์คอ่ามาโดดี้เนาะก็เป็นศิลปินที่กำลังหน้าใหม่แล้วก็เพลงเราโด่งดังแล้วก็พี่เสือธนพลอันนี้พี่น้องถือว่าศิลปินที่แบบเก่าๆเนาะรุ่นแบบเป็นศิลปินร็อกอันนี้คนลาวหลายๆคนก็รู้จักเราดีเนาะครับเนาะถือว่า ก็คือแบบนี้แหละครับพี่น้องหลายๆคนแบบรู้จักคือเจ้าฮ้องเพลงคือเจ้าขึ้นมาแบบโอ้โหเสียงดังหวั่นไหวก็เป็นก็ถือว่าเนาะพี่น้องจ้างมากกะหลายๆคนก็อยากเบิ่งเนาะครับเนาะก็คือกลไกของนักธุรกิจนี่แหละคือบ่รู้ว่าว่าเป็นหยังเขาเจ้าคือจะจ้างศิลปินทางประเทศไทยมาหลายเพราะว่าการเฮ็ดธุรกิจพี่น้องก็หวังผลกำไรเนาะแต่ยังว่า อ่าจ้างศิลปินลาวพี่น้องเนาะบางคนก็บ่อยากเข้านะเพราะมันบางครั้งศิลปินบ้านเฮาเนาะครับเนาะมันก็ยังบ่ทันได้ก้าวกระโดดปานใด ตามที่เห็นเนาะครับพี่น้องเนาะตามที่เห็นศิลปินประเทศลาวเนาะหรือว่าศิลปินรุ่นใหม่เนาะบางคนก็ การไปฮ้องเพลงพี่น้องเนาะไปแสดงบนเวทีบางคนไปเห็นแบบยังลิปซิงบางคนเนาะยังลิปซิงเสียงนู่นนี่นั่นมันก็เป็นแบบประมาณว่ามันก็ยังแบบบ่ค่อยเต็มที่เนาะเพราะว่าการที่เราจะเป็นศิลปินหลายพี่น้องเราต้องมีความ entertain ต่างๆเนาะบางบางศิลปินของเราบางคนยังไปแบบไปเวทีต่างๆยังแบบลิปซิงเอาเนาะยังลิปซิงเสียงเพลงที่ว่าอยู่อยู่ในอัดแผ่นหรือว่าอัดใส่ YouTube ต่างๆเนาะก็คือแบบบ่บ่กล้าฮ้องสดอิหยังประมาณมันก็แบบบ่งบอกถึงว่า ยังบ่แม่นมืออาชีพเนาะแต่ว่าประเทศไทยเห็นบ่ครับเพิ่นฮ้องสดแบบเล่นดนตรีสดใส่กันโอ้โหแบบ อันนี้แหละคือแบบกลไกในการที่ว่าดึงดูดเนาะพี่น้องหรือว่าดึงดูดท่านผู้ชมให้หรือว่าดึงดูดแฟนเพลงเนาะให้แบบประมาณว่า ให้รู้สึกชื่นใจแล้วก็ดีใจเนาะที่ว่าได้เห็นแบบนี้ประมาณว่าเออครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้องได้ไปเห็นสมมุติว่าเราเป็นท่านผู้ชมเนาะไปเห็นแบบเขาเจ้าเล่นสดก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเปรียบเสมือนว่าเราเบิ่งในโทรทัศน์หรือว่าเบิ่งในอ่า YouTube ต่างๆเนาะที่ว่ามัน บ่งบอกถึงมืออาชีพพี่น้องเขาเจ้าเด่นเขาเจ้าหยังแบบดึงดูดเราอ่าดึงดูดคนเบิ่งหลายเนาะอันนี้แหละเป็นจุดใจหนึ่งที่ว่าบ่รู้ว่า กลไกของอ่าเจ้าภาพเนาะเพิ่นเป็นหยังคือจ้างศิลปินไทยอันละสำคัญพี่น้องเนาะคือ ภาษาปากเว้าเนาะก็คือแบบคนลาวฟังคนไทยไหลสบายเนาะแบบ เฮาเบิ่งเฮาชมเนาะเรื่องราวหรือว่าเพลงเพิ่นต่างๆนานาที่แบบมันประมาณว่าเฮาเห็นแต่ยังน้อยๆหรือว่า ก็คือศิลปินหลายๆคนเนาะพี่น้องบ่าวนุก็รู้จักตั้งแต่น้อยๆพุ่นแหละ ก็คือหลายๆคนเลยบ่บ่นับพี่น้องเกือบทุกประเทศเนาะหรือว่าเกือบทั่วประเทศที่ว่าศิลปินทางประเทศไทยเนาะคนลาวเฮานิยมหลายแล้วก็ลาลาบ่พี่น้องลาลงลาลาต่างๆหลายๆคนก็โอ้โหถ้าว่าลาลามาพี่น้องเนาะ แบบถนนนี่บอกเลยว่า ประมาณบ่รถติดได้พี่น้องถ้าว่าดาราระดับประเทศมาเนาะอันนี้แค่ศิลปินอ่าทางประเทศไทยส่ำนี้ก็ถือว่ามีแต่คนดังๆพี่น้อง บอกเลยเนาะมีแต่คนดังๆศิลปินก็คือยอดวิวนี่ เกือบรวมๆกันเยอะประมาณเกือบห้าร้อยล้านหรือว่าพันล้านเนาะพี่น้องเนาะถือว่าหลายๆคนนี่ก็ลังแฮงหลาย ซึ่งมาบ่าวนุประทับใจวงหนึ่งเนาะพี่น้องวงเกสซูโนวาเนาะซึ่งว่า ยอดวิวเขาเจ้าโอ้โหแบบแต่ละคนร้องเพลงแบบ ยอดวิวเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะแต่ละ เอ็ม วี หรือว่าแต่ละเพลงของของเพิ่นน่ะยอดวิวหลักร้อยล้านขึ้นไปก็คือโอ้โหบ่าวนุไปโอ้โหศิลปิน อ่าลังขนาดนี้มาประเทศลาวแบบโอ้โหรู้สึกแบบยังดีใจบ่หาเลยเนาะในเบิ่งคอนเสิร์ตของเขาเจ้าเด่นสดแบบโอ้สุดยอดอันนี้คือ อันนี้เนาะเขาเอิ้นว่าศิลปินตัวจริงพี่น้องหรือว่าศิลปินแท้จริงแล้วก็คนที่สองมาบ่าวนุยกให้เอื้อยแต่อาสยามเนาะเพิ่น อันนี้คือการเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งเนาะที่ว่าบ่าวนุแบบชื่นชมแล้วก็มักเลาก็คือการเต้นการฮ้องเนาะพี่น้องฮ้องแล้วก็เต้นไปนำเก่งหลายแล้วก็คนที่สามยกให้เอื้อยอ่ายกให้ พี่เสือธนพลเนาะพี่น้องเนาะคนนี้ก็บ่ธรรมดากันเนาะถือว่าศิลปินแต่ละคนก็มีความเก่งของอ่าแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะล้วนแต่ว่าเขาจะมักสไตล์อะไรก็คือบ่าวนุมักสไตล์ ประมาณมาเป็นสตริงเนาะสไตล์ร็อกๆก็บ่ปานใดแต่ว่าก็คือชื่นชมเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นแสดงแบบ ฮ้องแบบโอ้โหเป็นสาวร็อกที่แบบบางคนมักอีหลีเนาะพี่น้องฮ้องแบบฮ้องตามเลาได้เลยอันนี้ก็ถือว่ากลไกเนาะครับเนาะในการที่ว่าเป็นหยังคนลาวบางคนที่ออกมาบอกว่าเป็นหยังคือจ้างแต่นักร้องไทยเป็นหยังคือบ่จ้างคนลาวนักร้องลาวเฮานี่ ก็ถือว่าจ้างไล่พี่น้องเนาะก็คือเจ้าก็จ้างมาคือกันนักร้องลาวแต่ว่าให้เด่นก่อนหน้านั้นเนาะพี่น้อง อันดับสำคัญคือเจ้าให้อยากให้นักร้องไทยเนาะครับในการที่ว่า ในการที่ว่าแสดงพี่น้องเนาะให้คนลาวเฮาหรือว่าให้คนที่เบิ่งกันประมาณว่าประทับใจก็คือแบบ การโชว์หน้าเวทีของเขาเจ้าเนาะโดยการเล่นดนตรีสดหรือว่าฮ้องเพลงแบบให้เฮาเบิ่งสดๆมันคือกลไกเนาะพี่น้องเนาะในการที่ว่าดึงอ่าท่านผู้ชมไล่ก็ต้องบอกว่า สุดยอดหลายพี่น้องยอดเยี่ยมหลายเก่งทั้งสองคนเนาะพี่น้องเนาะก็คือเก่งทั้งสองประเทศนักร้องลาวแน่นักร้องไทยแน่ถือว่าเพียบพร้อมหลายเนาะศิลปินหน้าใหม่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาแต่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือจุดสำคัญคือเลือกนักร้องไทยเนาะเพราะว่านักร้องไทยประชากรเพิ่นก็ หลายพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ยอดวิวต่างๆที่แบบว่า คนเบิ่งก็หลายแล้วก็หนึ่งมาก็เป็นความเก่งเนาะครับเนาะความความเก่งความมีความสามารถต่างๆที่ว่าไปเวทีหลายก็คนก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องบอกเลยว่าการทัวร์คอนเสิร์ตของศิลปินทางประเทศไทยเนาะหลายๆคนก็บอกเลยว่าคิวงานนี่แน่นพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นมาบ้านเฮานี่ถือว่าคิวอ้างคิวงานเพิ่นเนาะอาจจะแบบบอกได้ว่าไปแล้วก็คือสิกลับเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าคิวงานของเพิ่นก็หลาย เพิ่นแบ่งเวลามานี่บอกเลยว่า <laughs> บ่าวนุเชื่อว่าโอ้เป็นโชคดีของคนลาวเฮาเนาะถือว่าเป็นโชคดีของคนแขวงจำปาสักพี่น้องที่ว่าได้เบิ่งได้ชมศิลปินทางประเทศไทยเพราะว่า บ่าวนุไปเห็นว่าอ่าคนหลายๆคนคอมเมนต์ว่าบ่าวนุ คุณโชคดีมากแล้วในการที่ว่าได้เบิ่งศิลปินทางประเทศไทยแต่ว่าคนไทยบางคนก็จะว่าเขายังมีโอกาสได้ดูนะพี่น้องอันนี้คือความโชคดีแล้วเนาะที่ว่าเฮาได้จับมือพี่น้องเนาะได้ไปเห็นต่างๆนานาที่ว่าแบบนี้ได้พี่น้องเนาะสุดยอดหลาย อยากให้มีโอกาสได้พี่น้องอยากให้ มีศิลปินไทยมาอีกหลายๆคนเนาะบอกเลยว่าดุเดือดพี่น้องเนาะมันแน่นอนคนลาวบอกเลยว่าหลายๆคนติดใจพี่น้องม่วนซื่นโฮแซวคักคักดีพี่น้องเลยบางคนก็เสียงบ่มีเนาะบางคนก็ฮ้องกรี๊ดสนั่นกันเลย สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะเข้าไปแล้วฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองเลยเด้อครับเนาะในการกดไลค์กดติดตามพี่น้องกด Subscribe เพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆจากทางช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าว คำว่าสบายดี สวัสดีครับบ๊ายบาย